หนึ่งแล้วก็พูดถึงงานงานวันนี้นิดนึงครับว่างานบวงสรวงครับ
อ่ะพี่แมน
เล่านิดนึงครับ
ก่อนเลยอืม
อ่า
พี่แมนก่อนเลย
วันนี้เป็นงานบวงสรวงหนังเนาะ
ครับผม
หนังจริง ๆ เราถ่ายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ถ่ายมาประมาณ
เจ็ดสิบ
ร่วม
เกือบเจ็ดสิบแล้วนะ
ร่วม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แล้วก็เหลืออีกประมาณ ทีแรกจะ จะกะจะบวงสรวงก่อน แต่ว่าด้วยความพร้อมของดินฟ้าอากาศยังไม่พร้อม เราก็เลยขอเลื่อนการบวงสรวงมาก่อน แล้วก็ถ่ายทำ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าเรา มันเกี่ยวกับหนังลบหลู่ เราก็เลยอยากจะลองลบหลู่ก่อนที่จะบวงสรวง และหลังจากที่ลบหลู่เสร็จแล้ว เราก็เจออะไรดีๆ เราก็เลยต้องมาบวงสรวง
ก็สำหรับงานในวันนี้ก็ถือว่าขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ที่ที่ช่วยมาวันนี้แล้วก็เผยแพร่งานงานเราถึงเราจะเป็นบริษัทใหม่แต่ว่าหนังเรื่องนี้ มันมันมีอะไรหลายอย่างที่ที่เราสองคนผมกับพี่แมนกำกับด้วยกันเนี่ยก็เรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันเราสนุกกับโครงเรื่องของมันเราสนุกแบบวิธีคิดแบบใหม่ๆของของของเรื่องราวนะครับผมว่าหนังเรื่องนี้ไปดูแล้ว คุณจะไม่กลัวทั้งตลอดเก้าสิบนาทีอ่าไม่ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ ไม่ผิดหวัง เขาเรียกว่าไม่ผิดหวัง ดูแล้วไม่ไม่อยากลุกหนี
มีครบรส มีผี มีเพลงมีตลกมีเศร้ามีซึ้งมีรักมีครบรสทุกคนจะมีทุกอารมณ์ในในหนังเรื่องนี้ซึ่งผมอยากให้หนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ครบรสจริงๆและเป็นหนังผีเรื่องแรกที่มีเพลงประกอบเยอะเยอะมากแล้วแต่ละเพลงโดนๆทั้งนั้นมั่นใจมากครับ
อ่าบอกที่มาในกวนในส่วนของเลือกตัวนักแสดงครับผมว่าที่เป็นตัวเอกทั้งสองตัวละคร
อืม
ผมกับพี่แมนคุยกันว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังเกี่ยวกับนักดนตรี ที่เดินทางไปทุกทุกที่แล้วลบหลู่ไปทุกที่ แล้วเราอยากได้นักแสดงที่เป็นนักดนตรีตัวจริง
จริง ๆ ใช่ครับ
เราไม่ใช่เอานักแสดงอาชีพแล้วมาสวมเป็นบทนักดนตรีซึ่งตรงนี้เราเรามองว่ามันเฟก แต่เราอยากให้เป็นนักนักดนตรีตัวจริงเราก็เลยไปคัดเอาว่าเอ๊ะเราจะเอาใครดี คนแรกที่เราคิดว่าแชมป์ถนัดสุย เขาเป็นบุคลิกที่ห้าวๆและเป็นเนื้อเสียงเขาห้าวๆด้วยแล้วแล้วกิริยาท่าทางเขาห้าวๆทุกอย่างแล้วว่าได้แชมป์ละก็เรียกมามาคุยแชมป์บอกผมชอบบทนี้แล้ววงดนตรีที่เป็นจะ backup ที่จะเป็นวงของประกอบประกอบของของแชมป์ให้สมบูรณ์เนี่ยก็คือวง One Night Stand ผมเจอคลิปของของของเจนที่เขาไปออกรายการทีวี
ครับ
แล้วแบบคือเอ้ยฮา คนนี้มันฮาเว้ยแต่พอไปได้วงเข้ามามาเล่น
ฮายิ่งกว่า
ฮายิ่งกว่า
โอ้โห
คือผมสามารถทำอะไรกับเขาก็ได้จะให้เขาแก้ผ้าจะให้เขาทำอะไรผมเขาเขายอมหมดเพราะว่าเขาเขาอยากดังว่า
อืม
<laughs> ไม่ใช่คือเพราะว่าเขาเป็นหน้าใหม่เขาไม่มีภาพลักษณ์ของความเป็นติดกับภาพนั้นภาพนี้เขาคือนักดนตรีตัวจริงเพราะนั้นในหนังเรื่องนี้เราใช้คนจริงตาลก็เป็นนักดนตรีตัวจริงถึงจะเป็นคนขับรถแต่เขาก็เล่นได้ดีนะครับแชมป์นิต้านี่ คนนี้ เป็นนักร้องเสียงดีมากแล้วก็ ดังมาก่อนแล้วก็สวยร้องเพลงดีเขาก็ยังเป็นนักดนตรีตัวจริงเพราะนั้นในหนังเรื่อง